เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง
ปิดห้องแม่สายปิดห้องแม่ พ่อนั่นเนี่ย
หมาวิบูลย์ครับ สุนัข
สายไปกินอันนั้นอีกแล้วคุณหันแม่กระโดดแม่
พันธุ์วิบูลย์ครับ เพิ่นเลี้ยงขายครับ พี่น้อง
มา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 นี่มานี่
พร้อมแล้วไปเบิ่งครับ
มามาเร็ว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 
ครับ เจ้าของเพิ่นครับ
เร็วเร็วเร็วคุณสายสองสอง
แม่นกครับ สวัสดีครับแม่นกสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาแม่นกเลี้ยงหมาวิบูลย์บ่
แมน
ใส่นอ ลูกมันครับลูกมัน
ที่โผขาย
เลี้ยงขาย
จ้า
ได้ยักโตแล้วเจ้านี่
ออกมา12 ตัว
12 โต
ขายไปเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองเขาจองไว้เบิดแล้วเหลือสอง
มัน จองเบิดแล้ว
เหลือตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
ครับมาเบิ่งใกล้ๆครับลูกมันตัวมีแต่ตัวงามครับ
อย่า เหลือตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ นี่ครับ โอ้ตัวงาม
อันนี้ได้เดือนกว่า
เดะ
เดือนกับอีกแค่มือก็ได้
เลี้ยงยากว่าแม่นก
บ่
เอาหยังให้มันกินนี่
อันนี้ได้เดือนกว่า
แม่นก
กินหัวอาหาร
หัวอาหาร
ต้มเขา
ต้มข้าวพร้อม
ใส่ตับ
โอ้ใส่
มันก็ได้เดือนกว่า
ต้มข้าวใส่ตับของมันในห่มเนี่ย โอ้ตัวงามครับต้มข้าวใส่ตับ
เหลืออยู่สองตัว เหลือตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
นี่ได้อีกเดือนแล้วแม่นก
ได้เดือนเท่าไหร่ก็ได้
เลยประมาณ50 มื้อ
เดือน
45 50เดือนกว่า
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า
โอ้ตัวใหญ่
ไง เลี้ยงไงไว้เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
บ่กัดคนดอก
โอ้บ่กัดคน
บ่กัดดอกมันควักมันควักมันควักขุนดอกเว้านำ
อันนี้แม่นกพันธุ์ไหนนี่
อันนี้พันธุ์หยังก็ได้ บุรีพี่ปูบุรี
พี่ปูบุรีได้จักปีแล้วนี่
อุ้ยว่าก็ได้
ประมาณ
บอก7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนนี่ตังตัง ตังตังตั้ง
โอ เสียว
นี่ตังอันนี้อ้ายมัน
อันนี
ออก้ปีไก่
นาโน
กังฟู
โอ้กังฟูครับ
ออกปีไก่
ซื้อกังฟูครับได
นั่งล้ง
ป้ามันตัวใหญ่สิเป็นตาย้านเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ปีกลัวออกปีไก่
ได้ปีกว่าแล้ว
อันนี้อ้ายรุ่นแรกของมันรุ่นแรก ขายไปเบิดจงไว้ถ้าเบิ้งตัวหนึ่ง
จงไว้เถอะเบิ่งตัวหนึ่งตัวนี้ล่ะติ
ตัวนี้แหละปะกังฟู
กังฟูปลา
จงไว้ตัวนี้เอาดอกนั้นขายเบิดขายบ่แพงหมาเจ้าของเอง
ของเจ้าของเอง
เจ้าของเอง
อันนี้อาหารงานเสริมมันบ่นี่ อาชีพหลักแม่นกเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
ที่เราขายปุ๋ย
ขายปุ๋ยพี่น้องขายปุ๋ย
นี่เลี้ยงเล่นซื่อๆมันหลายก็เลยแบ่งเข้าเจ้าเลี้ยงไปบ่ขายแพงเป็นหมื่นก็เพิ่นดอก
อ่ะ เออ
6,000สละ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ขายง่ายอีกต่างหาก
มักเลี้ยงหมาก็เลยมันหลาออกมาหลายมันก็เลี้ยงบ่ไหวเนาะก็เลยขาย
ครับผมครับผมโอ้หมาเพิ่นหลายครับ
เหลืออยู่สองตัวเลยอยากได้ก็ ลงมาเอาเองโดดอยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์จักโตแล้วนี่
เดี๋ยวนี้
ลูกทั้งเบิดลูกทั้งเบิด
12 ตัวออกมา
12 ตัวเหลือเบิดเลยบ่
ขายเบิดเหลืออยู่สองตัว
เหลืออยู่2ตัวบ่ค่อยดื้อปานใดครับพี่น้อง แก่กระสอบเลย
บ่ดื้อ
บ่ใครดื้อปานใด โอ้ ครับ เพิ่นว่าเพิ่นขายว่าซั่น เจ้าของหมาเพิ่นครับ
นี่ อันนี้อ้ายมัน นี่ออกปีกายนี่ตัวนี้
ออกปีกายมาเลยครับพี่น้อง
จงไว้ตัวหนึ่ง จงไว้ถ้าเบิ่ง
ตัวใหญ่คัก ใหญ่คัก โอ้
นี่ ได้ปีกว่ากังฟู
คันย่างมาบ่ระวังเนี่ยนี่ ตัวไผตัวมันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาย้าน
บอกจังไดก็เก็ดเบิด
โอ้ เป็นหมาที่เชื่อง
หมาที่เชื่อง บอกหยังเฮ็ดเบิด
เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย แล้วก็บ่
กังฟู
เสียเจ้าของพร้อม
เป็นหมาพันธุ์สายกัดอยู่ แต่ว่าบ่กัด
บ่กัด
สายกัดบ่ สายกัดแต่ว่าบ่กัด
แม่นกรับประกันว่าบ่กัด
บ่กัดจ้า แต่ว่าคันขัง
คันขังนะ
นี่ เออ ซีเรียส มันคือคนน่ะล่ะ หมาก็ได้
โอ้
คนคือกัน คันออกคุกมาก็ฆ่าคนคือกัน คันปล่อยเป็นอิสระมันก็บ่เป็นหยัง บ่ให้มันซีเรียส
ครับผม
ถ้ามันออกกำลังกาย
ใส่ บ่ให้มันซีเรียส ใส่แม่มัน ไปใส่แม่มัน
ไอ้บุ้ยนาโน่พุ้น ไปเทิงรถพุ้น นาโน่มันเอาไว้เทิงรถแล้ว แม่มัน
แม่มันบ่ปล่อยลงมา
บ่ปล่อย มันบ่สบาย มันอันนี้ ให้ลูกกินนมหลาย มัน
ครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง เด้อ ตัวใหญ่ๆ ครับ ของแม่นกครับ เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงขายว่าซั่น
เลี้ยงเล่นๆ ไป มันหลายก็แบ่งเพิ่นไป ผู้เพิ่นมักหมาเนาะ
ครับ
ก็แบ่งขายในราคาถูก 6,000 เพิ่นต่อ ผู้ใดเคยซื้อทุกปีก็ลดให้เพิ่น
ครับ
ผู้เพิ่นซื้อทุกปี
ออกมาที่ไหนขายเบิดเลย
เบิด รอบนี้บ่จ่งไว้ เพราะว่าเอาแต่บักฟูไว้
โอ้ มันหลายโพด
ยามย้ายไปหั้นไปนี่มันยาก ก็เลยขายเบิดขายในราคา
อ๋อเอาแม่นก ถูก แม่นกนี่ย้ายไปเรื่อยๆ ว่าซั่นเถาะ
บ่ ไปร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ สามจังหวัดจ้า
โอ้
สังกัดสามจังหวัด
ครับผม
ผู้จัดการ ครับผม สามจังหวัด หม่องอื่นไปบ่ได้
เป็นหยัง
นี่ล่ะ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เอาหมาไปไสก็เอาหมาไปนำ
ไปไสเอาหมาไปนำ
เพราะว่ามันก็สิ อัน ไว้รถคันหนึ่งแก่แต่หมากับไก่
ไม่เยอะ
ประตูน่ะ นั่น
อ๋อครับ พุ่นแม่ครับ อยู่ไกลๆ พุ่นครับ แม่มันครับ
ไผสนใจก็มาเอาโลด ลงมาเอาอยู่สุรินทร์โลด มาเอาเองได้ถืก
ครับผม ครับผม
เหลืออยู่ตัวหนึ่ง เหลือ คู่หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ เหลืออยู่คู่หนึ่งมันเถาะ
คนเบิ่งบ่ เอาไงอะ เหลืออยู่คู่หนึ่ง
ครับผม
เขาจองไว้ล่ะ แต่ว่ามันบ่จ่ายมัดจำก็เลยบ่มั่นใจ แต่ว่าเขาจอง จริงๆ เขาจองไว้เบิดล่ะ
ครับผม โอ้ เบิ่งครับ
นั่นล่ะ
อันนี้ มาเอาเลย อันนี้อ้ายกับน้องครับ
อ้ายกับน้อง อ้ายกับน้อง ใหญ่ขึ้นมาก็สิเป็นจังซี่ล่ะนี่
เจ๊สายครับ เจ๊สายเป็นผู้เลี้ยง
ใหญ่ขึ้นมาก็สิเป็นแบบนี้
แม่นกเป็นเจ้าของหมา
หัวอาหารก็นี่เด้อ ให้มันกินนี่
ใส่ละแม่นก เอาหัวอาหารยังให้กิน
นี่ คันใหญ่ขึ้นมาก็เป็นถุงอีกนั่น อันนี้หัวอาหาร อันนี้
อันนี้เป็นเม็ดบ่แม่นก เป็นเม็ด เม็ดหรือหยัง
เป็นเม็ด หัวอาหารหมู่นี่ นี่รุ่นน้อย
โอ้ หัวอาหารเม็ด
ได้สามสี่มื้อซะแล้วนี่ นี่
ฮะ
จำนี่ โอ้ย ได้สองมื้อนี่
ครับผม เอาเบิ่งหัวอาหารครับ หัวอาหาร โอ้
นี่หัวกระเปิด เท่าไหร่ราคา
อันนี้บ่ 12 ตัวได้สามมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อเบิด
เบิดหัวอาหาร
กระสอบจักบาทแล้วน่ะ
200 บาท เท่าไหร่หลาย
360 บาทครับ เลี้ยงบ่ยากครับ
ใหญ่ไว
ครับผม
ผู้เฮ็ดงานนี่เทไว้เราก็ไปเฮ็ดงานโลด
เพิ่นกินของเพิ่นเอง
มันสิกินดอกบ่ยาก
เฮาเตรียมน้ำกับอาหารไปเลย
แม่น
โอ้
ใหญ่มากมันก็เป็นจังซี่ล่ะเพราะเอาอยู่ดอก
ครับผมโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
บ่กัดคน
ครับผม
นอน
เป็นฮูปสิวุ่นวายจังหน่อย เพราะว่าแล่นสวนไปสวนมาอยู่ <laughs> โอ้ อยู่กับที่
อันนี้เขาจองแล้วตัวนี้
ครับ โอ้ จักบาทนี่แม่นก จักบาท
ตัวนี้ 65
6,500 บาท
6,500 ตัวนี้เขา
ส่งเพิ่นบ่ฮื้อ
เพิ่นสิมาเอาเอง
เพิ่นมาเอาเอง
ตัวนี้ตัวที่ 12 นี่
ราคาเพิ่นมาเอาเองก็ราคานี่
กะแม่น
ถ้า
ค่าไปส่งก็คิดค่านั่นกะ คันแม่นไกลขอนแก่นกะ 1,000 คันใกล้ๆ จังร้อยเอ็ดกะ 500 ค่าน้ำมันไปส่งเพิ่นน่ะ
เฮาไปส่งเอง บ่ได้ส่งเคอรี่
มื้ออื่นก็สิไปส่งร้อยเอ็ด
โอ้
เพิ่นให้ค่าน้ำมันตัวละ 500
ครับผม ครับผม อันนี้เจ้าของหมาครับ แม่นก
อันนี้เขาเอาแล้วนี่ ตัวนี้บักอันกัปตันนั่น
ครับผม
ก็จะมัดจำไว้แล้ว ตัวนี้ตัวที่ 12 เด้นี่
ครับ แต่ว่าอ้ายใหญ่หมู่ตัวใหญ่ครับ
อ้าย
ประมาณจักโลแม่นกนี่
นี่บ่
ครับ
บ่ 40 ก็บ่
โอ้ ส่ำหมูตัวหนึ่งตัวนี้ <laughs> บ่แม่นหมา แม่นหมู
อันนี้บักกังฟู
ครับผม ครับผม
ตัวหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ก็
เดี๋ยวน้องรัฐสิพาไปเบิ่ง
ว่าตัวนี้สิไปส่งมุกดาหารนี่ตัวนี้
แม่พันธุ์ครับ
แม่มันอีนาโน่ เอิ้นชื่อมันโลด นาโน่
ลูก 12 โตครับ
เร็วเร็วเร็ว
หมาแม่นกเพิ่นเลี้ยงขาย
ตังตังตัง พาน้องมาแม่ตังเอ้ย เอาไปปอกไก่
เพิ่นเลี้ยงไก่ตีพร้อมครับ ขายปุ๋ยเลี้ยงไก่ตี ไก่ตี ไก่ตีครับ
นี่มันจะเข้าไปได้ปะ มาแม่ตังตัง
ครับ
ออกมา ออกมา
พ่อกังฟูเก่าครับ นี่แม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ตัวใหญ่
ไปหาหมอเนาะ มัน
ครับผม
มาเร็ว
ครับผม
เร็วเร็วเร็ว ตังตังตัง
อันนี้บรรยากาศดีครับ
มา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 
ข้างบ้านแม่นกมีสระน้ำ มีปลาพร้อมครับ
โน่โน่ เอานี่ เอามา เอา
อันนี้มีเลี้ยงงัวพร้อมครับ อันนี้ฟาร์มไก่ตีครับ เลี้ยงทั้งไก่ตี เลี้ยงทั้งหมาครับ ครับผม คลิปนี้ลุงรัฐขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงรัฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ